อาการเจ็บก็น้อยลง
อืมโอเคครับ
ค่ะแล้วก็แบบเหมือนเอ่อเดินก็เบาขึ้นแขนยกขึ้นก็เบาขึ้นไม่หนักๆเหมือนเหมือนเหมือนก่อนหน้า
ครับ โอเค ครับ เจ็บก็สเกลมันลดลงจากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ลดลงไปเกินครึ่งอะค่ะ
เกินครึ่งแล้วเนาะใช้ชีวิตสบายขึ้นเลยครับ
ใช่ค่ะได้ ดีขึ้นเลยค่ะ
ดีพอใจการรักษาไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งอ่ะคุณป่านเนาะ
ค่ะใช่
อ่ามีอาการเจ็บที่ไหนครับ
คือจริงๆอย่างที่เป็นเยอะๆก็คือเจ็บตรงตรงตรงเนี้ยค่ะคล้ายๆกับสลักเพชรแล้วก็ร้าวลงมาที่ขา
อืม สะโพก โอเค โอเคได้ครับ
แต่ว่าทีแรกอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่แต่ตอนหลังอะพอจะเข้าใจแล้วว่านอนเหมือนนอนคว่ำแล้วเหมือนผิดท่าเนาะ
อืม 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 อืมอืม
แล้วพอเราเปลี่ยนท่านอนอะมันก็ยังไม่ได้หายอะไรประมาณเนี้ย
ครับ โอเค ได้ครับ
แล้วก็ปวดจะชอบปวดเหมือนแบบออฟฟิศซินโดรมอะเนาะปวดคอบ่าไหล่หลังนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม คอบ่าไหล่ หลัง โอเค
ค่ะทั่วไป
ได้ครับทั่วๆไปเนาะอันนี้เป็นมานานแล้วยังครับ
แล้วก็ เป็นมาสักปีกว่าแล้วก็มีเคยหกล้มเคยล้มตรงนี้ลื่นนะคะ
อ่า ครับโอเค ที่หัวเข่าเหรอ
แล้วก็เจ็บตรงหัวเข่า
โอเค
แต่เจ็บด้านข้างนี่นะคะ
ครับโอเค
มันดีขึ้นเยอะมากแล้วแต่ก็ยังไม่หายดี
ครับ แต่ยังเหลืออยู่หน่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคเป็นเป็นมานานขนาดไหนแล้วนะ
โอ้ยนี่นาน
เป็นนานแล้วเนาะ
นานเกินห้าปี
โอเคไออาการปวดที่สะโพกของเราอยู่ที่ระดับไหนสะโพก
โอ้โหถ้าช่วงที่เป็นแรกๆนะ
อืมอืม
ถ้ามันจี๊ดขึ้นมาเนี่ยเดินแบบเจ็บจนไม่อยากเดินเลยอะแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะละมากละพอแบบพอทนได้แต่ว่ามันรำคาญ
ครับ อืมโอเค อ่า ถ้าถ้าสมมติสเกล สเกลเต็มสิบอะถ้าสิบคือปวดมากอยู่ที่สี่เนาะ
สักสี่ห้าประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคได้ครับแล้วแล้วมันปวดตอนไหนบ้าง
เออแล้วแต่เลยไม่ได้มีจังหวะว่าจะปวดเช้ากลางวันเย็นหรือตอนลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วแต่เลย
อ๋อแล้วแต่ โอเค ครับ ได้ครับแล้วก็ไปรักษาที่ไหนมาบ้างครับ
อืมเคยเคยฝังเข็มมั้ง
อืมอืม
ครอบแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้หาย
อืมอืม อ๋อไม่หายเนาะมันยังค้างอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับครับ
ดีขึ้นค่ะ
เบาไหมเบาอิสระขึ้นเนาะหลังหลังรู้สึกสบายขึ้นไหม
หลังมันไม่ค่อยรู้สึกอยู่แล้วไงก็เลยไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าตอนตอนที่กดก็ทีแรกไม่เจ็บเนาะทีหลังพอหลังๆก็เจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อไม่ไม่รู้สึกเนาะอ่า อ่า อ่าอ่า รู้สึกเจ็บเนาะแสดงว่าเจอจุดผิดปกติเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวทำสะโพกต่อละครับ
ได้ค่ะ
นอนคว่ำเลยครับดูสะโพกสิสะโพกสบายขึ้นไหม
ดี
ดีเนาะ
สะโพกนี่ดีเลย
เออสะโพกเบาอะ
สะโพกนี่ดีเลยค่ะ
ลองเดินสิขาเบากว่าอีกข้างไหม
ค่ะข้างข้างนี้เบากว่าใช่ค่ะ
ใช่ไหม ส้นเท้าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะต้นขาข้างนอกเบากว่า
ใช่ไหมเออโอเคดีแล้วแตกต่างอยู่เนาะงั้นสู้ๆนะเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาทำอีกข้างครับ
ดีค่ะ
วันนี้ทำไปสามครั้งแล้วเนาะ
ค่ะ
มันมีความเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับคุณปาน
ก็อาการเจ็บก็น้อยลง
อืมโอเคครับ
ค่ะแล้วก็แบบเหมือนเอ่อเดินก็เบาขึ้นแขนยกขึ้นก็เบาขึ้นไม่หนักๆเหมือนเหมือนเหมือนก่อนหน้า
ครับ โอเค ครับ เจ็บก็คือหลังสะโพกขาเนาะ
ใช่ค่ะหลักๆคือตรงนั้นใช่ค่ะขวา
ข้างขวาเนาะ โอเคแล้วก็คอบ่าไหล่แขน
ค่ะ
โอเคสเกลมันลดลงจากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ลดลงไปเกินครึ่งอะค่ะ
เกินครึ่งแล้วเนาะโอเคสามครั้งได้ครึ่งหนึ่งใช้ชีวิตสบายขึ้นเลยครับ
ใช่ค่ะ ได้ ดีขึ้นเลยค่ะ
ดีขึ้นแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราทิ้งช่วงห่างแล้วก็ลองจัดเวลามา
ค่ะ
maintain อาการเป็นระยะเนาะ
ได้
พอใจการรักษาไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยครับ มาได้สามยกขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ